เรามาถึงหล่มภูเขียวแล้ว แต่เหมือนว่าจะปิด แต่ว่ามีแก๊งไก่มาต้อนรับเราแล้ว <laughs> ตอนนี้
ไม่ลง
มีเด็กเอาข้าวโพดมาจะให้ไก่ค่ะป๊าเปล่าจะเอาไปตีไก่ <laughs> อะไรอะลูกเหงื่อแตกกันขนาดนั้นได้ได้ได้อย่าอย่านะนี่มันในรถนะเปียกนะ
โดนหนูหลับแล้ว
อ้าวมีปลาหลับด้วยอ่ะปลาหลับ
โดนหนู
อ๋อมันหลับนี่ไงจริงเหรอตัวไหน เห็นแล้ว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 ตัวใหญ่มากเยอะด้วย
แหเยอะมากแหโดน
เห็นตรงไหนลูก
ใช่ใช่คิด Please subscribe and press the bell icon.
เรามาถึงหล่มภูเขียวแล้ว แต่เหมือนว่าจะปิด แต่ว่ามีแก๊งไก่มาต้อนรับเราแล้ว <laughs> ตอนนี้
ไม่ลง
มายืนรอต้อนรับเราใหญ่เลย
ไม่ลง
ดูสิดูสิ
พาลงไปแล้วล่อไก่ลงไปในนั้น
ไก่ก็ไก่มาต้อนรับเราเราจะทำยังไงดีเนี่ย เราต้องอยู่กับไก่หรือเปล่า
ก็โลให้อากงลงไปจาก ให้อากงลงไปต้อนรับไก่แล้วก็
อ๋อกงต้องเป็นคนไปต้อนรับไก่ด้วยเหรอ
และอากงเดินลงไปเสร็จแล้วเดี๋ยวเราอยู่ข้างบน
อากงลงไปคุยกับไก่แล้วเนี่ย เอาแก๊งน้องไก่ไปไหนแล้วล่ะน้องไก่ต้อนรับเราอ่ะเอาข้าวโพดมาทำอะไร มีเด็กเอาข้าวโพดมาจะให้ไก่ค่ะป๊าเปล่าจะเอาไปตีไก่ <laughs> อะไรอะลูก เราต้องไล่ไก่เหรอคะเขาเป็นเจ้าถิ่นนะคะลูก พี่เขาบอกว่าเปิดนะคะเย้เราจะได้ไปดู unseen Thailand นะอันเนี้ย ป้าปอเป็นผู้ชี้เบาะแสว่าให้เรามาที่นี่ซึ่งป้าปอสะใภ้ Lampang ก็ยังไม่เคยมาเลยแต่ว่าป้าปอดูในรูปบอกสวยเอาละเดี๋ยวเราจะได้ไปพิสูจน์ความใสของภูหล่มเขียวกันค่ะเฮ้ยหล่มภูเขียวเฮ้ยชื่อแล้วลืม เรากำลังจะไปพิสูจน์ความใส ที่เทียบเท่ากับอควาเรียมของหล่มภูเขียวกันค่ะ
ปลาฉลามด้วยนะ
ตอนนี้เราเหมามาบ้านเดี๋ยวทวนหูอากาศแบบว่าลมเย็นเย็นเย็นอ่อนๆ
ร้อนจังเลย
เอาใช่เอาเอาแมสมาให้มามา หุ้ยเจอต้นอะไรเจอลูกอะไรไม่ใช่ของมันหรอกมันเป็นลูกสักลูกลูกสักไงต้นสักเนี้ยอยู่ตรงไหนล่ะ
หมายถึง มันจะมีมือยื่นออกมามาสักตัวให้เรา
มันร่วงลงมา ไม่ใช่ มันคือต้นไม้ชื่อต้นสักต้นสักทองค่ะ ที่เราเอาต้นมันอ๋อมาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์มาสร้างบ้าน มาถือให้เอาไหว้พระก่อนไหว้ไหว้เจ้าที่ก่อน คือเขาจะบอกว่าไม่ให้ช่อคามเป็นอะไรทั้งนั้นนะเวลาหมอม้าขอไงหมอม้าไหว้พระหมอม้าขอให้ช่อคามไม่เป็นอะไรทั้งนั้นปลอดภัย เขาของงี้ทุกที่เลยนะ แต่ขอผิดนะบอกว่าให้ช่อคามเป็นอะไรทั้งนั้น เดี๋ยวม้าต้องจูนเขาใหม่แล้วล่ะคือไม่ให้เป็นอะไรทั้งนั้นบอกเป็นอะไรทั้งนั้นหมดเลย นี่อากงก็ไม่เคยมานะ อากงก็เคยเห็นแต่ในรูปเหมือนกัน ช้าๆลูกช้าๆ
ถ้าวิ่งแล้วเดี๋ยวเบรกไม่อยู่ไม่เอาอย่าวิ่ง กลิ้งเลยนะกลิ้งเลย
อันนี้ก็ไม่ได้รู้จักเลยเพื่อนเป็นสะใภ้ Lampang ถามว่ามา Lampang เที่ยวไหนดีนางก็ไม่เคยมานะแต่นางบอกว่าเห็นว่ามันสวยดี อุ้ยตรงนี้ชันมากตรงนี้ชันมาก Chou Hae เห็นป้ายแล้วใช่ไหมห้ามว่ายน้ำนะ อุ้ยมันชันมาก ห้ามเล่นน้ำห้ามจับปลาห้ามให้อาหารปลา
คงไม่ลงแล้วเลย
อาโกโดที่
คงไม่ลงอ่ะ
อากงมันไม่เห็นเขียวเหมือนในรูปเลยอ่ะ มันเขียวแต่มันเขียวดำอ่ะเขียวดำ เขียวมืดอ่ะเขาเขาเขาถ่ายจากตรงนั้นกัน ทำไมไม่เขียวอย่างนั้นล่ะ
ได้
แล้วแต่ฤดูเฮ้ยหรือพอมืดไปถ้าเกิดจำได้มันบอกว่าถ้าเกิดว่ามีแสงสว่างอะลูกจะเป็นสีมันจะสีฟ้ามาก อุ้ยระวังนะชันจริงๆตรงนี้ชันมากนะคะทุกคน เกาะเกาะราวบันไดไว้
ดีนะอากาศพอได้อยู่นะ
แต่อากาศเย็นสบายแต่ป้าพูดว่าเพราะว่าไอ้นี่ไงพี่ด้ามแสงมันส่องไม่พอปะ ไม่งั้นมันจะฟ้ามากเพราะคนอื่นเขาถ่ายรูปบางคนเขาก็ได้ความฟ้าแบบฟ้าเลยอะ
พอใช่
โฟโต้ช็อปเหรอ
ไม่ผิดได้แฮลองตกน้ำ
ขาลงยังไม่เท่าไหร่ขาขึ้นเนี่ยสิ อากงบอกกงไม่ลงเลยอ่ะ
ปลาก็หลับแล้วเนี่ยชาวบ้านที่ว่าน้ำผุดจากลมภูเขียว
เห็นปลาไหมลูก
ไม่อยู่อ่ะ
ไว้ชม
ข้ามเห็นปลาเฮ้ยมาเห็นปลาแล้วตัวใหญ่มากทุกคน
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เยอะเลย
เห็นแล้วตัวใหญ่มากเยอะด้วย
แหเยอะมากแหตรง
เห็นตรงไหนลูก
แหตรงรู้
นี่ไงนี่ไงขึ้นมานี่ไงเนี่ยนี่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 ดูนี่
นี่ไงมันมาแล้วแต่เขาห้ามให้หันปลานะ
สองตัวหนึ่ง
สองตัว ปลาดับฝันอีกแล้วบอกสองตัวนุ่น
ตัวที่ขึ้นมานั่นเต็มเลย
เพราะว่าเขาถ่ายในรูปมันเป็นอควาเรียมเลย
ตัวหนูหลับแล้ว
อ้าวมีปลาหลับด้วยอ่ะปลาหลับ
โอ้มีหลับด้วย
ตัวหนู
อ๋อมันหลับนี่ไงจริงเหรอตัวไหน โอ้มีปลาหลับด้วยเหรอลูก
คล้ายๆปลาดุกเลยว่ะเหมือนปลาดุกว่าเฮ้ยปลาดุกปลาดุกแน่เลยเนี่ย
มากล้องหายไปไหน
มีตัวยักษ์ปลาปุนกลัวชอบคำล่วง
นู่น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 ที่
เห็นไหม
งามงาม
นั่นน่ะตัวใหญ่เลยสองตัวสามตัวนี่มันเริ่มมาแล้วเฮ้ย
ยักษ์มาสองตัวเลยอ่ะเฮ้ย
Chou Hae ใหญ่จริงเราห้ามเสียงดัง
เฮ้ยอะไรนี่มัน
เราห้ามเสียงดังเราห้ามเสียงดังเดี๋ยวมันตกใจเฮ้ยนั่นไงว่ายตามกันสามสี่ตัวแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยทำไมที่นี่มัน
ปูนว่าคือแบบ
มันสมบูรณ์มากนะปูน
ถ้าถ้าเราถ้าเราเจอ
มาแล้วอาหารมันอยู่ไหน
คิดว่ามันสมบูรณ์มากจริง
เฮ้ยป้ามันเป็นความแปลกนะอย่าลืมนะนี่มันคือทะเลสาบปิดอยู่แค่นี้เลยนะเนี่ย
ๆใช่
อาจจะมองเห็นไม่ชัดนี่มีตัวลูกปลาด้วยเห็นไหมตรงถ้ามันมาอยู่ตรงหินเขียวๆอ่ะจะเห็นชัด มาคิดว่าจริงๆอ่ะ มันเป็นเขียวมรกตเป็นฟ้าอยู่แหละเพียงแต่ว่าวันเนี้ย ตอนนี้มันดันไม่มีแดดไง ถ้าเรามาตอนแดดจัดๆอะอะไรพวกเนี้ยอย่างเงี้ยอย่างตอนนี้ที่เราไปที่ญี่ปุ่นนะมันก็จะคือเป็นทะเลสาบอย่างเงี้ย ซึ่งเขาบอกว่าถ้าวันที่แดดจัดปุ๊บก็คือจะเห็น ขึ้นบันไดชันชันชันอยู่เดี๋ยวมามาพาไป คือทุกคนขึ้นไปหมดแล้วมีมาถ่ายรูปอยู่คนเดียวเสียดายอ่ะแต่ความว่ามันเข้ามาแล้วมันมันลึกอ่ะแล้วมันป่าเปิดอะไรมันก็เลยทำอุ้ยแมงกัดด้วยนะเนี่ยแมงกัดเป็นตุ่มเลย เออแดดมันก็เลยส่องไม่ค่อยถึงอ่ะ มันเลยไม่เห็นแบบเป็นแบบ เขียวสวยอย่างที่ในรูป <sighs> เหนื่อยจมูกบานจมูกบานของจริง โอ้จากตรงนี้นะคะเราจะไปเที่ยวต่ออีกที่นึง เอ่อพุทธคยาอยู่ใกล้ๆกันอากงบอกปะ
มาน้ำนั้นมันรักษาคนได้จริง
น้ำไหนอ่ะมาไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยเขาพูดเรื่องอะไรบ่อบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนกันหรอ ป้าหมายถึงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนเหรอคะแฮ
บ้านั่นแหละ
ฮะอ๋อไอ้บ่อนั่นเหรอคะ ขาล้าเลยจ้า <laughs> ขาสั่นเลยจ้า เอออุ้ยป้าเช็ดเหงื่อเสร็จหมดแล้วป้าเหมือนอาบน้ำเลยอะ ป้าว่าตั้มเหมือนอาบน้ำเลยเฮ้ยไม่ใช่แค่ป้าตั้ม Chou Cram ด้วยเหงื่อแตกกันขนาดนั้นได้อย่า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 นะนี่มันในรถนะเปียกนะ
เปลี่ยนเป็นหนึ่งตัวแล้ว
อือหือ ยิ่งใหญ่อลังการมากโอ้สวยงาม ไปเข้าไปข้างในมีอะไรไปดูกัน
เขา
มา
น้าโต
น่ากลัว น่ากลัว
บ้าหมาหมาหมาเต้านี่มันบ้านเขานะ
เจ้า เรียกหมาว่าเจ้าด้วย
เจ้า
อ่าถอดรองเท้าเข้าไปล่ะ Chou Cram ถอดเท้าก่อนมัวตื่นเต้นกับหมาอยู่นั่นนะลูก
ตัวตัวหนัง
ถอดรองเท้าตรงนี้เลยค่ะไปเร็วเข้าไปเร็วไปเร็วไปเร็วเขาจะปิดแล้วเขาจะปิดแล้ว ถอดจ้าถอดจ้านี่อย่างที่ Chou Hae ถอด นะอากงถอดแล้วอากงถอดแล้ว อากงบอกว่าอากงกับคุณย่าทำบุญที่นี่ประจำเลยนะคะถ้าไม่ได้มาก็จะแบบโอนเงินมาช่วยอะนู่นนี่นั่นหรืออะไรเงี้ยศรัทธาที่วัดนี้ด้วย ตอนนี้คือหกโมงเย็นนะคะก็กำลังจะปิดแล้วสวยทุกมุมจริงๆ ที่นี่อลังการเดี๋ยวมามาให้ดู นี่เห็นไหมเห็นไหมวิวข้างด้านหลังฝั่งนี้ เป็นภูเขาฝั่งนี้ มาอยากให้ดูพระอุโบสถนี้ โบสถ์นี้สวยมาก โบสถ์นี้สวยมากๆทุกคน อันนี้เห็นหลวงพ่อบอกว่า เออหลวงพี่บอกว่ากำลังเก็บงานอยู่นะคะ เป็นทรงแบบพม่า สวยมากเลย แบบเป็นทองอลามไปหมดเลยนะ เวลาขึ้นไปบริเวณเมื่อกี้ ตอนป๊าป๊าขับรถผ่านพอดีว่ารถตู้เราฟิล์มมืดอะไม่งั้นหมาจะถ่ายให้ดูว่าสวยจริงๆ อันนี้ก็คือเลยหกโมงแล้ว ไม่งั้นจะยิ่งวิบวับระยิบระยับเลย
ใช่ใช่คิด Please subscribe and press the bell icon.